สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวาดเส้นตรงแบบนี้กันค่ะ เป็นเส้นตรงที่สานกันจนมีลักษณะเหมือนมันเฟดเข้ามาหากัน เพื่อความแม่นยำและถนัดมือเราจะจับปากกาโดยให้นิ้วมือเนี่ยอยู่ใกล้กับหัวปากกา แล้วก็ขีดเส้นตรงสั้นๆทีละเส้น ขีดแล้วก็ยกปากกา ขีดแล้วก็ยกปากกา แล้วก็ขีดเส้นให้มันขัดกันทีนี้ก็ได้ตารางแล้ว เริ่มลายใหม่ก็ทำเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราอยากให้มันดูเป็นสีดำ มันให้มันทึบขึ้น เราก็ซอยเส้นให้มันถี่ขึ้น แล้วก็วางตารางให้มันอยู่ใกล้กันซ้อนกันมากขึ้น ถ้าหากยิ่งมันอยู่ห่างกัน มันก็จะยิ่งดูจางลง โดยที่เราไม่ต้องใช้สีเทาเลย ใช้แค่สีดำสีเดียว ทำแบบเดิมซ้ำๆกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เร่งความเร็วนะคะ ก็เห็นสมควรแบบไหนก็ขีดไปตามนั้นค่ะ ไม่ต้องร่างเลยด้วย เพราะว่าถ้าร่างแล้วก็มันมันไม่ใช่ลายที่ซับซ้อนอะไร แทบจะไม่พลาดเลย ก็ไม่จำเป็นต้องร่างค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตารางแบบว่าเป๊ะจ๋าๆก็ได้นะ เบี้ยวบ้างเอียงบ้างไม่เป็นไรค่ะทำไมถึงต้องใช้ลายนี้ คือเราต้องการให้ตัวคิบะกับชิโนะเนี่ยดูเด่นแบบว่าเรียกฮินาตะ แล้วฮินะ แล้วนี่คือสายตาที่ฮินาตะเห็นชิโนะกับคิบะว่าเออเพื่อนทำท่านี้อยู่นะ โฟกัสไปที่เพื่อนนะ แล้วเราจะไม่ใช้เส้น speed เพราะเส้น speed มันจะมันจะแบบว่าดูตะลึงมากกว่าแค่แบบนี่แค่หันไปมองดูเฉยๆและแล้วส่วนนี้ก็ทำเสร็จแล้วให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเออมันคือตารางที่วางซ้อนกันสานไปสานมา ทีนี้เรามาดูลายนี้กันค่ะ ทำเหมือนกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ส่วนที่เป็นสีดำเราจะใช้ปากกานี้ ปากกาเคมี ถมลงไปเลยจ้าในส่วนที่ต้องการให้มันเป็นสีดำที่มันต้องต่างกับลายข้างล่างเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่นึกถึงแค่เราสองคนแล้วก็ใช้ปากกาตัดเส้นเบอร์เล็กหน่อย ก็เล็กพอๆกันกับที่เราตัดเส้นตัวละครเนี่ยแหละค่ะ มาทำเป็นเส้นตารางเหมือนเดิม พอเราใช้เบอร์ที่มันใกล้เคียงกันน่ะ บวกลบกันไม่เกินสองมันก็จะดูสมกันค่ะ และนี่ก็คือภาพที่สแกนแล้ว คลีนแล้ว ใส่คำพูดแล้วเรียบร้อยค่ะ